เรามาเขียนให้ เขียนให้คู่เดียวหนึ่ง
ครับ
บ่คืองวดก่อนหั่น
เล่านี่คือไผปู่
ผู้หญิงผู้เก่าหั่นน่ะ
ผู้เก่า
แม่น
ยาพรบ่ปู่
จะผู้หญิงก็อาจจะคือแม่น เพราะว่าผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงนะ บาดนี้เราเขียนให้แล้วเราว่าเลขมันสิออกตัวเก่า
อืม
ว่าจั่งสิแหม
อืม
เขียนให้คู่เดียวครับ แล้วเราก็ว่าเลขมันสิออกตัวเก่าว่าซั่น เลยว่าอ้าว คือเป็นจังซี่เนาะบาดนี้วะ
เลขสิออกตัวเก่า
บาดนี้ว่าเลขสิออกตัวเก่าบัดเขียนให้มันคือบ่แม่นตัวเก่าซะดิ
โอ้ยเพิ่นเขียนให้เลยบ่ปู่
เออ
ตัวเก่า
แม่น เขียนให้ว่าเลขสิออกตัวเก่าเอาไปซื้อเด้อเอาไปซื้อเด้อ FC เอาไปซื้อเด้อ เขาเจ้าก็สิว่าโอ้ยคือ นั่นเว้าเถอะเนาะนั่นได้ไปซื้อก็สิว่าอีก เอาฟังฟังฟังเพิ่นเขียนให้ตัวเดียวเด้อ
ฟังฟัง
เพิ่นเขียนให้48ตัวเดียว แต่ว่าเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเขียนให้น่ะ
แม่นเพิ่นว่าเลขมันสิออกตัวเก่า
48
แม่นบาดนี้ปู่เลยว่าเลขมันสิออกตัวเก่า อันนี้ของปู่ดอกว่าเลข หนีจากเราไป ก็เลยเอา59กับ69เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่า
อืม
อ๋อ
เลขสามตัวปู่เอา159
159
แม่น แต่ว่าเราเขียนให้ตัวเดียว เขียนให้คู่เดียว คือ48ตัวเดียว
ผู้หญิงผู้นั้น
แม่น เขียนแล้วเราว่าหั่นเลขมันสิออกตัวเก่าได้อว่าท่าน
แต่ว่าบาดเขียนให้เพิ่นไปเขียน48
เนี่ยเขียนให้เขียน48เพราะว่าเราเขียน48แล้วเราเอาให้
ค่ะ
เอาให้แล้วเราว่าเลขมันสิออกตัวเก่า ระวังสิ
ตัวเก้าใดเนาะงวดใดเนาะบาทนี่เนาะปู่
จากแล้ว
ก็คันเก้างวดว่างหันมันก็มี51กับอีหยังอีกล่ะปู่
ก็เท่านั้นตัว เก้ามันออก951เนาะ
กับ63
เออกับ63เพิ่นตัว
951ปู่ได้เอาตัดเอาทั้งน้ำออกมาบ่ปู่
แม่นเลยตัดเอา59กับ69แค่นั้น
ค่ะ กับ159สามตัว
แม่น
นี่ก็คือตัวเก่า
แม่น
ทั้งสามตัวเลย
ตัวเก่า
<coughs> สามตัวมีตัวใดก็ปู่
159
<coughs> 1
ซุ่มเก่าบ่ได้พูดถึงเลยบ่ปู่ซุ่ม
บ่
5 9
บ่ออก
บ่ออกแล้วติปู่
ซุ่มบอกไปแต่ก่อนหน้านั้น
แม่น
บาดสิลงทุนนี่มาลงทุนซุ่มนี่
<coughs> มาลงทุนซุมนี้ซุมนั้นกันลงทุนไว้แล้วก็เอาไว้หั่นล่ะหาเที่ยมันสุก
อย่าไปขืนเด้อพี่น้องเด้อซื้อไว้แล้ว
ครับ
<laughs> บอกไม่ออกอยู่เมื่อเช้านี่บอกซุมผู้เฒ่าอยู่ เจ้าขืนซุมนั้นมาซื้อเลขสองคู่ข่อยนี่มา
59กับ59 159กับ69นี่ จังใดก็ปู่ได้มาจังใดก็นี่
อันนั้นปู่ขึ้นซื่อๆดอกว่าเลขตัวเก่า
โอ้
เพิ่นเขียนให้เพิ่นเขียน48ตัวเดียว
ตัวตรงคือ48เขียนให้ตรงๆน่ะ
แม่น แต่ว่าตัว59กับ69นี่ เพราะว่าเพิ่นว่าเลขมันออกสิออกตัวเก่า
ครับ
อันนี้ ไปผมอันนั้นกับบอดอันนั้นก็ได้เน้นไปที่48ก็ได้ แต่ว่าปูเน้นไปที่48มันอะไรอะ
ตัวเพิ่นเขียนให้นะ
ปูจัดหนักไปแล้วแม่นบ่ครับ
แม่น
ผู้โออัน
นี่
ผู้เขียนให้นี่ผู้ยิ่ง
ผู้หญิง
ผู้
เพิ่นบ่ได้เขียนสองคู่คืองวดก่อนคืองวดพุ่นอีก
เก่า จ้า
งวดที่44กับ55เพิ่นเขียนให้สองตัว
48 เด้อค่ะพี่น้องฟังดีๆฟังดีๆ
ตัวนี้48ตัวเดียว
ค่ะ
ผู้ใดก็ว่าโอ้เรียกออกยากมันสิจะออกบ่ล่ะวะ ไม่จักแล้ว เพิ่นเขียนให้จังซั่นเนาะ
เลข48นี่ติปู
ผู้ใดก็ว่าเลขมันออกยากมันจะออกบ่ล่ะ ก็บ่รู้คือกันแล้วมั้งหั่นเนาะ เพิ่นเขียนให้จังซั่นเด้ เขียนให้แล้วเพิ่นก็เว้าว่าเลขมันสิออกตัวเก่าระวังสินะ
เดี๋ยวเขียนก่อนสามคู่นึงตัวนี้
ตัวนั้นแล้ว
โอ้ยแห้งแข็นบาทนี่พี่น้องมือสิลงทุน
แช่นๆเลยนะครับ
ซุ่มก้อนนี่ปูว่าอัน บ่คันผู้บ่ทันได้ซื้อนะ ก็บ่ต้องซื้อมาซื้ออันปูปล่อยมื้อนี้ คันผู้ซื้อแล้วก็
แล้วไป
แล้วไป
ซื้อแล้วก็ไปหันละหามันออก
ก็ไว้หันละ
หาเที่ยวมันออก
ครับ
อย่าไปคืนเด้อหามันออกแต่ว่าปูมั่นใจคือเพิ่นมาเขียนให้เมื่อคืนนี้
แม่น
คือสิซื้อได้อยู่ดอก เลขตัวนี้เนาะปู คือสิบ่อันดอกติ
บ่อ่านดอก แต่ว่าเมื่อกี้นี่ ซุ่มดูพุ่น เขาเจ้าว่า เขาเจ้าจ่ายเครื่องเดียวว่าซั่น
บ่
59กับ69
1 5
ก็บอกเพิ่นอยู่ว่ากันเครื่องเดียวก็เอาโลด
9
ข้าน้อยกับฝันเจียวรถนี่แหละปู ขั้นขี่ม่าน
เอา
ลดลงไปมันก็สิเป็น
โอ้เจ้า 1 5นำบ่
59 ซั่น
ครับ
<coughs> นั่นล่ะตัดอยู่นั่นล่ะ
เพราะว่า
48แล้วก็
48น่ะเรา
59 69
59
บ่ต้องไปกลับดอก
โอ้ย
บ่ต้องกลับเด้อ
ไม่ต้องกลับที่ปัว
แม่นบ่ต้องไปกลับ เรื่องบ่ออกตัวกลับ แต่ว่าอัน FC จะกลับก็กลับโลดดอกว่าบ่ได้ว่าดอก
69
แต่ว่าปู่ว่าบ่ให้กลับ
<laughs> บ่ให้กลับ
เอาสิเขียนคือกันนะตัวเก้าบ่ต้องเอาตัวตรงมันที่ปูเอา15
เอา15
เอา15เนาะ
บางหนึ่งมันออก
แม่น
เอาเขียนก่อนสัน
หาหนึ่งแล้วที่ปัว
บางหนึ่งมันออกหาหนึ่ง
เอา15
เขียนก่อนสัน
ของว่าตัวเก่าเด้ อัน 63เด้ปู
แม่น
แน่นี่ไปอีกตัวเนาะบาด
63บ่เอาดอก
ตัวเก่าเด้
เนาะ แล้วแต่ผู้ FC สิเอาล่ะเนาะกับ
เอา 5115พอละมั้ง
เอาเท่านี้เท่านี้ละเนาะ
ส่ำนั้นล่ะส่ำที่ปู่
เอา ถือกแล้ว
เก่า
เขียนให้หั่นน่ะส่ำที่ปู่บอกหั่นน่ะ
ถือกแล้ว
แต่นั้นมันถูกแล้วล่ะ
แต่ว่าปูมากตัวอันเพิ่นมาเขียนให้นี่บ่ปู
แม่นมัก
48นี่ติ
48น่ะ เน้นไปที่48 แต่ว่างวดก่อนนั้นโตเพิ่นเน้นบัด
เน้นไป
บ่ออกหรือไปออกโตเพิ่นบ่เน้นเพิ่นว่า เน้นไปที่50หลายๆเด้อปู่คันปู่สิเอา51ก็เอารถว่าซั่นซัดทั้งนี้ออก51เฉยเลย
อืม ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เราเขียนให้ตัวเดียว เขียนให้ตัวเดียวแล้วว่าเลขมันสิออกตัวเก่า ว่าห่วย ว่าเลขสิออกตัวเก่าคือเขียนให้48ว่ะ เฮ้ย ไว้
48
จัดไว้หลายแล้วเนี่ย
จัดไว้หลายแล้วบ่โทรด่วนเลยบ่ตื่นขึ้น้
โอ ยจัดไว้หลายแล้ว
งวดที่ผ่านมาปูได้เครื่องแสนได้พี่น้องคือมันเครื่องล้านก็บ่จักแต่ว่า
เป็นงวดนี้กั
คันออก 48
นออก 48นี่ก็สิคือกันนั่นล่ะ
ครับ
ได้เฮ็ดแท้ละศาลากันออก48
ได้เฮ็ดแท้ว่าซั่นปู่ว่ามั่นใจคัก คือมาเขียนให้เลยบ่ปู่นี่
แม่นเราเขียนให้คืองวดก่อนนั่นล่ะเราก็เขียนให้แล้วก็ เขียนให้แล้วบาดนี้งวดก่อนเราบ่ปากที่เขียนให้แล้วเราว่ามาเอาเลขที่ปู่ว่าซั่นมาเอาเลขเดี๋ยวจะเขียนให้เขียนให้แล้วก็แล้วเลยนะ
ครับ
อันนี้เราเขียนให้แล้วเราว่าเลขมันสิออกตัวเก่าเด้อว่าซั่น เพิ่นเขียนให้เพิ่นเขียน48บาดนี้ กลัวมัน
ขาดทุน
แต่ว่าบ่มากก็ แล้วไป
ค่ะ
จังซี่นะ
ซุ่มอื่นบ่ได้พูดถึงแม่นบ่ปู่
บ่
มื้อนี้คือมื้อนี้
มื้อนี้คือมื้อนี้ซุมอื่นลืมล่ะ
ลืมแล้ว
<laughs>
ลืมแล้วเด้อพี่น้อง
ลืมละซุมอื่น
<laughs>
<laughs> จักตัวใดเป็นตัวใดบ่ซุมอื่นลืมเลย
จากตัวใดตัวใดซุ่มอื่นลืมแล้ว
บ่เอาบ่เอาใส
ลืมเลย
สรุ่ปมือนี้สุดท้ายเนาะ
ครับนี่
แม่น
เอาเด็ดๆเลย
คือซุ่มก้อนน่ะว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะเที่ยมันฟุกอะนะ
ครับ
มันมีเลขหน้าเลขหลังเนาะปูเนาะ
มันลุ้นได้หลายรางวัลอยู่
กันทุเจ้าเสียวมักลงล่างบ่มีคู่เดียวคือกัน
เอาว่าตัวเลข
ตัวใดปู ล่าง
ฮะ
ล่างคู่เดียวตัวใด
12
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
กันมักลงล่าง
ล่าง 12เอ้าเขียนก่อน
แม่น
ครับ
เอ้าก็มาตั้งแต่
แคปหน้าจอนะครับ
แถม
บ่แม่นได้กับเลขที่ฝันอีกดิมึง
12น่ะ
ก็เลขที่ฝันอยู่ในศาลนั่นเด้ที่นั่นก็ยังว่า
ข้าน้อยก็ฝันอีกดิปู่
เจ้
ฝันว่าขับรถคันนี้
นะครับตัวเลขครับ
ไปส้นกำแพงเฮียนข้าเจ้าเมื่อคืนนี่
บ้านเลขที่
ก็เลยมาถามบ้านเลขที่พอดีทางผ่านพอดี บ้านเลขที่ข้าเจ้า102
บังเอิญ
ตัวใดก็ปู
บังเอิญ
12
12
12
ล่าง
ลุมอย่างเดียว
ลุมอย่างเดียวเด้อ
ล้างเลขล้าง
ลงไปภาคใต้อย่างเดียวเด้อทั้งหมดเด้อ
เลขล่าง
อันนี้เป็นเลขฟันบ่ปู12นี่
โอ้ กระดัน
ล้าง
ที่เพิ่นยกมือขึ้นเทื่อแรกสองนิ้วหั่นเด้
อ๋อ
คือสิเอา 92 บ่ คือจังใด
ล้าง
เออ ก็แล้วแต่
อันนี้ล้าง
ลิโพวิตันบ่ปู่
เออ คือมื้อนี้คือฟันไปโลด 48 ตัวเดียวกัน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย คืองามแท้เนาะ
ถืกเป็นถืก
ถืกเป็นถืก จังปานเสียกทก
เอ้ย
คือปู่นาคว่าตัวนี้
จังกันกับเสียกผูกคอนี่ล่ะ อยู่ใต้ตารางหั่นน่ะ
ยัง
จังกามแรงอยู่
ปู่เราบ่ย้านเนาะ ยังมาไว้อยู่เนาะ
เอา จะเป็นหยัง
บ่มีหยังนี่แม่นบ่ปู่
บ่เด้อ
มันบ่เห็นหยังบ่
บ่
อ้าว ตามนี้นะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ จะไปต่อเด้อพี่น้องเด้อ
มาก็ขอโชคเลยแล้ว คืองวดที่เพิ่นให้อัน 281 ล่ะ ยายอันนั้นมา
ฮะ
โอ้ย พอดี
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
พอดีเลย ยายฉันดอกขอเลขนำฉันดอก ผู้ชายว่า โอ้ย เห็นผู้เดียวเด้อ บ่ย้านผีว่าซั่น โอ้ย แล้วสิไปย้านเฮ็ดหยังล่ะเนาะ